ทิ้งฉี่ยังอ่ะลูก ฮะ
ไปเมื่อกี้
ฉี่แล้ว แล้วหมามีฉี่ยัง
เอานอน กินเจวันที่2สวัสดีทุกคนนะ สวัสดี สวัสดีค่ะ <laughs> ไม่เที่ยงเลยห้าวนอนจริงๆ แต่วันนี้รอดูหนังนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 5 นาทีเดี๋ยวจะเข้าโรงหนังแหละ เดี๋ยวเข้าโรงหนังแต่ว่าอยากมาแวบๆ อยากเข้ามาแวบๆเผื่อมีใครคิดถึง เผื่อมีใครเข้ามา กรุงเทพอากาศเริ่มเย็นแล้วนะ เขาบอกกรุงเทพเข้าหน้าหนาวแล้ว โอ้ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องอาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวขอบคุณหัวใจส้มด้วย ขอบคุณค่ะ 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 ชัยภูมิฝนตกไหม ชัยภูมิอากาศหนาวแน่เลย กรุงเทพอากาศเริ่มเย็นแล้ว <laughs> รู้จริงวันนี้ดูเรื่องอะไรใช่ไหม Rich Rich อะไรไม่รู้ Rich Full หนังแบบ บูบูหน่อย ใช่ไหม
Flu แปลว่าไข้หวัด
อ๋อเป็นหนังซอมบี้เหรอ ไข้หวัดโรคระบาด หนังโรคระบาด
Flu แปลว่าไข้หวัด
Rich Full ชัยภูมิอากาศเย็นๆงับ อิจฉาอิจฉา โอ้23องศาโอ้ย วันนี้ไม่ออกกำลังกายเหรอครับ ไม่ได้ออกนะคะพี่นะคะพี่ดักสวัสดีนะคะ วันเสาร์อาทิตย์หยุด วันนี้กินเจก็ออกมาซื้อกับข้าวเจตุนไว้นะ เป็นไอ้นี่ด้วย อะไรเขาเรียก ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเห็ด รวมรวมรวม <laughs> นี่เดี๋ยวรอดูหนังรอดูหนัง หนังแบบเป็นโรคระบาดอะไรไม่รู้ วันก่อนไปดู แม่มากินเบียร์มันจะไม่ดีนะ กินเผื่อฉันด้วย กินเผื่อด้วยนะจ๊ะ คอแห้งเนาะ <laughs> แต่กินเจอยู่ไม่ได้จริงๆ กินเจอยู่ไม่ได้จริงๆ อ๋อ วันนี้คนดู100กว่าอีกแล้ว I love TikTok I love TikTok I love TikTok Thank you thank you thank you thank you ที่ support banana โอ้โห วันนี้ กินเจซื้อกับข้าวเจใช่ไหมคะ กินไปมื้อหนึ่งแต่ว่ามื้อค่ำยังไม่ได้กิน ซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเออไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็ เดี๋ยวรอดูหนังตอนประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบ สี่ทุ่มครึ่ง ประมาณนั้นก็เลยกะว่ามาเมาส์แวบๆนะคะ คิดถึงทุกคนนะ เพราะปกติกล้วยจะไลฟ์สดที่ยิมไง ถ้าไลฟ์สดข้างนอกกล้วยไม่ค่อยได้ไลฟ์ก็เลยแบบ มี Wi-Fi ฟรีที่นี่ก็เลยแบบ <tsk> สักหน่อยสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอบคุณมากค่ะ I love TikTok I love TikTok วันนี้ 360 โอ้โห ยอดพุ่งมากแม่ ไม่อยากลงไลฟ์แล้วอะ ไม่ลงไลฟ์แล้วติดใจ คนดูเยอะ วันก่อนมาดูเรื่องเสือ ใครเป็นคอหนังไทย นำเหนอนะ นำเหนอถือว่าดูโอเค เพลินสนุก แล้วก็คุ้มค่าตั๋ว อยากสนับสนุนหนังไทย ที่ดูแล้วแบบคุ้มค่าก็ดูเรื่องเสือได้นะ โอเคเลย สนุกเลย มีทั้งแบบ มีครบรสอะดูได้นะคะ หนังดีเลย แนะนำว้ายขึ้นไป400แล้วพระเจ้าช่วย ไม่ลงไลฟ์แล้วจริงนะบอกเลย ไม่ลงไลฟ์แล้ว เพื่อนๆทำอะไรกันอะ แล้วก็ตอนนี้ถ้ามีหนังอะไรแนะนำใช่ไหม หนังอันนั้นออกไปหรือยังอะพระเอกเรื่อง พระเอกไอ้หนังเรื่อง Tron ก็สนุกนะสำหรับกล้วยมันก็ครบรส Tron ภาคแรกกล้วยยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ภาคเนี้ยที่เขามาทำใหม่โอเคเลยรู้สึกสนุกแล้วก็กระชับ ซาวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยดีนะคะเรื่อง Tron แล้วก็ อีกอันนึงเป็นเรื่องแบบ เรื่องอันนี้เล่นน่ะ พระเอกไททานิกอะ เขาชื่ออะไรอะ เอ๊ยไม่ใช่พระเอกไททานิกใช่เปล่าวะ เออ มันมีเรื่องหนึ่งอะ หนังเข้าชิงด้วย ถ้าแบบ หนังเข้าชิงเผื่อใครอยากดูนะ หนังดีมาก อันนั้นน่ะบทดี สนุกไม่มีเบื่อ แล้วก็ใครสายการ์ตูนแอนิเมะ Chainsaw Man สนุกมาก มากๆๆๆๆ 2-3 ชั่วโมงแบบไม่มีเบื่อเลย ถ้าอยากรู้จักผมต้องทำพรือครับ ถ้าอยากรู้จักผมต้องทำพรือครับ ก็เนี่ยค่ะรู้จักแล้วก็คุยกันในไลฟ์สดนี่แหละ <laughs> จะจีบสาวเหรอ จะจีบสาวเหรอ คุยกันพะนีแล รู้จักกันแล้วเพเนี่ย ที่มาดูในไลฟ์สดเนี่ย เม้าท์มอย บ้านฉันก็ต้องเตรียมลุ้นเหล่านะ ที่ตายนั้น พอหน้าเนี้ย พอหน้าเนี้ย พอหน้าช่วงเนี้ยต้องระวังฝนนะ บ้านเราพอมีฝนถึงต้องเฝ้าระวังน้ำด้วย เสียวน้ำท่วม บ้านกล้วยท่วมทุกปี อุ๊ยเลขสวย 2222 2222 เอ้ย 2222 เลขสวยให้เฮงให้ปังให้เฮงให้ปัง รวย <laughs> งวดหน้ารวย <laughs> ไม่นุกและไม่นุกพลือลาว คนเขานุกกันเพ่ตัวไม่นุกพลือลาวล่ะ นี่ไม่มีใครกินเจบ้างเลยเหรอ กินเจไหม เพื่อนๆกินเจกันบ้างไหม มีใครกินเจไหม อีกแป๊บนะ เดี๋ยวอีก5นาที อาจจะลงไลฟ์แล้ว มาแวบๆ แล้วเดี๋ยวจะไปดูหนัง เดี๋ยวจะไม่ทันต้นเรื่องว่าหนังเป็นอะไรยังไง มีใครชอบดูหนังแบบคาวบอยไหม ช่วงนี้ติดซีรีส์ Yellowstone เผื่อใครอยากดูหนังคาวบอย ผมไปก่อนว่าแลนานๆเดี๋ยวใจแตก มันปั่นปือกับลาว ใครทำตัวเพื่อนนั้น ใครทำตัวใจแตกคะ <laughs> ใครทำตัวเป็นพนันล่ะเนี่ย มีคนกดหัวใจให้ด้วยขอบคุณค่ะ เมื่อเช้านอน 10 โมงเช้า แต่ว่าตื่นมาประมาณ 4 โมง 11 12 1 2 3 4 ก็ 6 ชั่วโมงอยู่นะ แต่ว่าก็ง่วงอะ นอน 10 โมงเช้า เพราะซีรีส์ล้วนๆเลยเธอจ๋า <laughs> ทำนอนไม่หลับ ไปละ ไปดูหนังละ เนี่ย อยู่ที่โรงหนัง เดี๋ยวเราจะไปดูโรงนู้น จะไปดูหนัง กล้วยพาณิชย์ สวัสดีค่ะ ลูกออส ชื่อลูกออส สวัสดีนะคะ คุณลูกออส ไปแล้วนะ หนีไปดูหนังแล้ว bye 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 ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนจ้า ไว้มาเมาส์ใหม่ เดี๋ยวถ้ารอบดึกแบบได้ไปแวะกินอะไรเดี๋ยวค่อยไลฟ์สด แต่ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดแล้วก็ถ้าแบบกลับบ้านก็ไม่ได้ไลฟ์แหละ ไปดูซีรีส์ยาวๆ ไปแล้วค่ะ bye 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 ดูให้สนุกด้วยครับ ขอบคุณมากค่ะ